แน่มันหยอดลงได้แค่นี้ ไอ้นี่หมดแล้ว
เจ้า
ไปแล้วอย่าบอกว่าไปแล้ว
มันไม่มีเหรียญห้าแล้ว
แทนขอตังค์ อ๋อมีอยู่ รู้ป่ะ
นู่นอยู่กับปู่นู่นเอาตังกับปู่ย่ามันไม่มีแต่เหรียญบาท
ขอก่อนขอก่อน
ไปขอกับปู่ไหมขอขอปู่เร็ว
ขอก่อน
ขอขอปู่ก่อนขอปู่ก่อน
ขอไง เนี่ย
<laughs> แล้วถังอยู่ไหนอ๋อ อืมหมดรู้ด้วยนะว่าหมดนะ
เรียนรู้สิ